อุ้ย ผมปากหวานนี่แหละครับไม่เชื่อลองมาเจอตัวจริงได้แต่ผมไปนานๆคนแบบนี้แหละครับพี่ที่ผมต้องการคนอื่นเขาทิ้งผมไปกดแล้ว เช่นพี่กิ๊กอะไม่ส่งให้แล้วเดี๋ยวนะ
อะไรนะอะไรนะ
พูดเราก็จี๊ด มาหนึ่ง
สถานี
สองสาม สองพี่ เดี๋ยวกูดูให้ ดีอีกับจีนายใครโหดกว่าอุ้ยรู้กันอยู่
ดีนาย
DDE ดิครับพอสุดแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยพี่คนนะน่ะพี่กิฟ พี่กิฟ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
เฮ้ยคนนะน่ะ
ช่วยด้วย
ครับพี่ผมกำลังรีบไป เฮ้ยน้องอีกหนึ่ง
น็อกอีกแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอออยู่เกาะกลุ่มกันไว้เดี๋ยวตาย
เหลือตัวสุดท้ายปะ
มันมาจากไหนอะพี่จิ๊บ
มาตัวสุดท้ายแล้วพี่
พี่กิ๊ก อ่ะหมดปะ
หมดหมดหมด
พี่
โอ้โห แม่งมาจากไหนวะ
พี่ต้องขอบคุณไอคิดเลยนะพี่กิฟ
อะไรวะ
มันช่วยพี่ไว้สุดๆเลย
น้ำตาจะไหล
อ๋อ
เออ
เฮ้ยเลย
เฮ้ยเลย
อ่ะวินเซนต์นอกแล้วนะ
นะ ดินเซ็ตน็อกแล้วนะ
น้องไม่ได้ยินเสียงเล่นเสียงเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
มึงยิงทำไม มึงยิงทำไม
เอ้าไอ้เหี้ยตัวพี่ต๊อบบัส
พี่สัส
ตัวพี่ต๊อบบัสมองไม่เห็นตัวพี่ต๊อบเออ
อะไร ก็งงว่ามึงยิงทำไม
ชื่อก็ไม่เห็น
อีกคันหนึ่งรถเต็มเอ้ยน้ำมันเต็ม
โอ้โห
เพิ่งเติม
ไอคิดสะกิดสักเกือบระเบิด
อย่าดูว่ารถใครมาฟังแต่เสียงเทสลา
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนะเงียบก่อนเงียบก่อนผมเช็ค
เดี๋ยวนี้ข้าง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
บน
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบน
เอ้ยไอ้ตีนี่แหละตีพินเซตแหละพินเซตแหละใช่ปะใช่ปะ
ไม่รู้พี่
เนี่ยใช่ใช่ใช่
หมดหนึ่งหมดหนึ่งหมดหนึ่งตี้หมดหนึ่งตี้
เนาะ ถ้าใช่ก็ใส่
นู่นไง
มาหนึ่ง
สถานี
สองสาม สองพี่
อยู่ข้างในสถานี
ไป
เข้าไปเลยน่าจะกลับกันอยู่
สาม
แตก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 
ที่มาแชมป์เลย ยังไงล่ะ
เขาบอกซัดกันตั้งนาน มือที่สามเอาไปหมด อร่อยอร่อย
ไอ้ซ้ายไอ้ซ้ายมีมอเตอร์ไซค์
ไอ้แก๊งมอเตอร์ไซค์มา
วิ่งอยู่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  ไปโคตรไว เยี่ยมมอไซค์มันไปแล้วมอไซค์มันไปแล้ว
มันเล็กอันนี้มันเยอะไง
ไอ้เหี้ยพี่มันอยู่บนรถเก็บของอยู่พี่เก็บของอยู่
ยา
หมดแล้ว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 
ไป
เยี่ยผมไปยิงสามคนเลย
เอากินตอนตี
เออจะได้สักตัว
เขาชอบ
มึงกลางลงกลางโล่เนี่ยเก็บมาหัดใช้กันมั้งกลางอยู่คนเดียว เฮ้ยแต่รถเราเจ็บเลยว่ะพี่รอบนี้ว่ะ อาจจะต้องรถนี้นะ
แรบที่หาน้ำมันหาน้ำมันป่ะ
มีถัง
เฮ้ยพี่มีคนโดด ขึ้นรถมา มันโดดขึ้นบนหัวเรา
อันนี้ไง
ไม่ได้ปล่อยปล่อยพี่ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ผมขี้เกียจเล่นกับพวกนี้ มันน่าจะโดดอีก มีป่ะพี่มีคนขึ้นกระสวยป่ะเนี่ยยิงกระสวยดิ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปกระโดดไปซัดแม่ง กระโดดไปซัดแม่ง มากระโดดไปซัดแม่งเนี่ยแหละ กระโดดไปซัดแม่งให้หมด มา
ไอ้คิดมึงไม่รอกูอีกแล้ว เอ้า
ไอ้รถยังอยู่มันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
เราเอารถไปรับ
คิดมันไม่หล่อพี่เหรอ มึงนี่เหี้ยดิ ใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยกูถามจริง รถยังอยู่รถยังอยู่มันน่าจะยังอยู่ข้างบนอยู่
ข้างบนอยู่
พี่กิฟเราลงชั้นบนนะพี่
ไม่ไหนพี่อยู่แต่พี่ไม่เห็นมันนะ
นี่ไงนอนอยู่พี่เห็นเปล่า
มันอยู่
ตรงนี้ป่ะ
ใช่พี่ตรงนั้นเลย
มันนอน รีบลงนะรีบลงถึงหน้ามาแล้ว
What's up, fuckers? กูถือนี้เสียเชื่อ โอ้โห
ไอ้ในรถมีรถไอ้ในโรงงานมีรถ
รถทิปมันกระจอกพี่
มันแรงก็ปืนเนี้ยที่เอาเป็นปืนเคาะอะ
ไม่พี่ไม่ดีไม่ดี
ปืนเคมอะ
พี่เจอเป็นรถวัน
ไม่ใช้อยู่แล้วโอ้
มา คิดอีกแล้วเหรอ เรามึงแฟนเหรอพี่ เฮ้ยพี่มะเมี่ยว โอ้โหฝากขับหน่อย โอ้โหพี่มะเมี่ยวขอบคุณดาว 1,000 ดวงด้วยนะครับโอ้โหกด support ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมไปดูให้ buggy นะมันจอดนานแล้วนะพี่จอดไอ้ตรงสถานี
อะไร
ใช่เราวนรอบแบบแล้วนี่พี่รอบหนึ่ง
เหลือ14 คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ buggy อันนี้ฮะ อันนี้สองเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคน
มีที่นี่มีคนพี่
โอเคทั้งสองฝั่งนะมีสองฝั่งนะ
ฝั่งนู้นก็มีเหรอ
เออ
เออมันจะเนตมันจะเนต เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวระวัง
มีตัวฝั่งนู้นแฮะ
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะ สวย
สวยหมดพี่
อ่ะพี่เขาหลุดพอดีแน่เลย
เฮ้ย buggy มาทางถนน เดี๋ยวลงไปอีกแล้ว
ไหนวะ
มันจอดมันจอดมันจอด เฮ้ยพี่อันนี้ดาเซียว่ะมี buggy ด้วย
มันมาให้เพื่อนแล้ว
หมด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  กูไปยาวเลยว่ะ อุ้ย ปากหวานน้องพี่ ผมปากหวานอยู่นะครับไม่เชื่อลองมาเจอตัวจริงได้ จริงน่ารักด้วยครับ ได้ป่าวพี่คิดตัวจริงผมน่ารักเปล่า
ไอคิ ดเป็นรถก่อน
ไอคิดเพื่อนถอยมา พี่มะเมี่ยวขอบคุณดาว 2,000 ดวงมากๆเลยนะฮะ ช่วยผมแบบช่วงนี้ผมยิ่งวิกฤตอยู่กับผมไปนานๆคนแบบนี้แหละครับพี่ที่ผมต้องการคนอื่นเขาทิ้งผมไปหมดแล้ว เช่นพี่คิดอะไม่ส่งให้แล้วเดี๋ยวนะ
อะไรนะอะไรนะ
พูดเราก็จี๊ด พี่จ๊อบแดงไม่ส่งให้ด้วยแต่เนี้ยใส่เล่นอย่างเดียว
อะไร
สนิทแล้วก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยมีรถจอดชน
ไอพี่ผมว่านิ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง พี่
เราเอาเน็ต
เคลมบ้านมันเลย
ผมอ่ะ
ไม่พี่เคลมบ้านแม่งเลย
อ๋อเฮ้ยไอเน็ต
ช็อต พี่ผมบอกแล้ว เคลมบ้านมันเลย
จริงจริง
รอดซื้ออีกแล้วไม่เคยรอดซื้ออะครับพูดความจริงล้วน
ถ้าเมื่อกี้ไอ้คิดเนตนะบันเทิง
ๆบันเทิงอ่ะพี่สามตัวน็อกแม่งออกมายิงซ้ำหมด ไอ้คิดมึงอีกแล้วเหรอ
<laughs> ง้างรอเลยเมื่อกี้
คิดไปเองคิดไปเอง
ไปเอง
มันง้างระเบิดอยู่เอ้ยรถท้าย
เฮ้ยพี่ขอมันตี้เดียวเหอะ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอ
มอไซค์มอไซค์ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มอไซค์จะเก็บเสียงเหรอ
สองตัว
เออ
ใช่
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยขึ้นไปอีกที่เดิม
ครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง หอคอยหอคอย
ไปที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมเห็ดบ้านเห็ด
เฮียเอ้ยหอคอยเดิมเลยเหรอ
บ้านเห็ดบ้านเห็ดเออเออเอาเหมือนเดิมปะ
เอ้ยเน็ต
เออใช่เหรอเออเหมือนเดิม
อะไร ใช่ใช่ใช่
เออ
เนี่ยดิ
โถมเน็ตแม่ง
โดดโดดมันโดด
ยัง
เนี่ยอยู่นั่นเนี่ยอยู่นั่นเน็ตหนึ่ง
เฮ้ยเฮียชั้นหนึ่งปะเนี่ย สัตว์มึงรอดได้ไงเนี่ยข้างบนอะ
เออเนี่ย
เฮียกู
หมดยัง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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ยัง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 
ยัง
เฮียแตกแตกแตก
เน็ตยังไม่หมด
ผ่านทุกช่องยกเว้นช่องเล็ก
เอ้ยช่องเล็กมาแล้วมาแล้ว
มันรอดได้ไงวะเฮียผมแบบไม่งงเลย
ตอนปลาคนละเหลี่ยมเว้ย มาไปด้วย
มาพี่มา ไม่มีตังค์ต่อเฮ้ยโห99 บาทบอกไม่มีตังค์ อย่าให้ต้องเอามีดปาดคอ ไม่ใช่เอามีดจี้คอ แค่99 บาทเองรักกันไปนานๆนะครับ ช่วงนี้มันโควิดอะผมก็เข้าใจ ไม่มีใครเอาผมเลย กล้วยคิดเจอว่ะพี่ผมว่า ทางไอ้ที่คิดไปอ่ะมีโอกาส
ไม่มีอะไรเงียบ
เฮ้ยข้างล่างมันมีรถชนเปล่าวะ นี่เช็คข้างล่างหน่อยดิ
ไม่รู้ ได้พี่
กูว่าต้องลงไปทางนะทางนะ
ไอ้คิดมึงบินไปดิเพื่อน
ไม่รู้ว่ารถบัสเอ้ยรถ
ไม่ใช่เอ้ย ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ มีคนลงอีก
อ่อนหลายจัง <laughs> ก็สมัครครับพี่เอาขอบคุณครับ
ไอ้ ยิงรถระเบิดแล้วแม่งวิ่งขึ้นมา
ไอพี่ไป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  โก้มันน่าจะลง stream มาเล่นดอฟแน่เลย ส่วนไอโก้แล้วเหรอเฟียส
โก้เล่นเหรอ
ไม่รู้ก็มาลง stream ผมว่าแถวนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยวมันอยู่บ้านนิ่งกันวะ ไปเชี่ยชัดเจนเลยสัตว์
เอ้ยมีรถ
อยู่บ้านนิ่งกันชัวร์พี่เชื่อผม
คิด
ปั๊มยา
Marked a location.
บ้าน เจ็บพี่ ไอ้คิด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  เออ โอ้โห
คิดจะขับชนใช่ไหมเมื่อกี้
เออมันชนไม่โดน
มาเอาให้ครบที่หนึ่งแล้วกันค่อยลง อืม